สาวน้อยสาวใหญ่ก็ใจวายสักคน รักใครรักตนเพราะว่าไม่ทนความนี้ ปัจจุปัจจัยมีไว้ใช้ทั้งปี อย่ามัวลอลีมาลองรักพี่สบาย
เฮ้ยเคี้ยวอะไรลูก
สิโร ราบ กับอง พระนม สารคาม
อ้าว
10 นิ้วน้อยๆกับนายนะ
อ้าวไอ้เฟิร์สมาเว้ย ลำยังเหมือน
หนูขอ วันทา ทุกท่าน ช่วย ส่งเสริม โปรดสงสาร
อุ้ย
ด้วย ผลักดัน หนูด้วย พระเอกตัวน้อย บ้านบารมี ขอให้ FC ร่ำร
โอ้โ
จะเดินไปไหนอ่ะ
วย
ห
พี่ลา
เก่งมากลูก
เราตกแล้ว
ดำดงทำเหมือนทุกคนเลยอ่ะ
ข้าพเจ้าเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเอง เฮ้ ฮัจจา
อุ้ยเสียงเดียวเลย เหมือนเมื่อวานเลย
แสดงแล้วแม่จ๋า
ลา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 
เฮ้ย จะจบอยู่แล้วก็แขกอะไรอ่ะ
ก็เสียงเขาคล้ายแม่ไหมเราก็ต้องร้องต่อ
บ้าไงไม่ใช่
ก็น้ำไหมเป็นคนนำ
ไม่กลัวแล้วคือหลับแล้ว
หลับไปแล้วไม่ออกมาแล้วหลับไปแล้ว
แกหนาวแกหนาว
หลับแล้วไม่กลัวแล้ว บอกให้
ไม่กลัวจริงเหรอ
โธ่ ทำไมอะ มันตะกลัวเขาทำไมอะเขาไม่ได้ดูลิเกแล้ววันนี้เขาหลับอยู่ ห่มผ้าอยู่ข้างหลังเลยนะ <laughs> สบาย ก็มา
แล้วเขาบอกเขาชอบหลับใช่ไหม
ใช่ชอบหลับ
พอตื่นมาก็บอกว่าลิเกเล่นไม่ดี ก็ตอนลิเกใช่ไหม
จ้ะ บอกลิเกอะไรออกแขกแล้วก็เลิก
ทำไมอ่ะ
ก็หลับไปตอนออกแขกตื่นมาอีกทีล้าแล้ว ไม่ ถ้าพูดให้ฟังเติ้ล
ทำไมยังไง
บนลิเกที่หนึ่ง
เหรอ
จริง แต่พูดได้ตอนนี้พูดได้เพราะว่าหลับแล้ว หลับไปกับหัวค่ำมันน่ะ เขาบอกเขาหนาวดีแล้วอากาศหนาวดีได้นอนหลับไวๆหน่อย
เมื่อกี้ใครล้อเลียนเมื่อกี้ใครล้อเลียน เมื่อกี้ใครเฮฮาชาเฮฮาชาเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น เฮฮาชา เอามึงเล่นกันใหม่เลย
นี่
ลิเกเซโลเมจ้า
เลิก6 โมงเช้าซะว่ะ
แม่ไม่ได้แล้ว
ไม่
พญานาคกลับบ้านไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเหลือ
อย่านะอย่านินทาแม่ขอร้อง
นี่ก็แก
ถ้านินทาแม่มึงจะรู้ว่าตอนเลิกอ่ะมึงเหลือคนละเท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้วันนี้วันที่5
ไอเติ้ลมึงจะซ้ำทำไมแต่เขาลืมไปแล้ว
ลืมมหาเล็ก
ใช่ใช่ใช่เติ้ลวันนี้วันที่ 5มึงบอกด้วย
ใช่ วันที่5ทำไมมีอะไรวันนี้
วันที่ 5
เลือกตั้งทำไม
มึงช่วยบอกกฤษดาด้วยว่าวันนี้วันที่5
ลูก
งง
เรื่องของแม่ลูก
แล้วมึงช่วยบอกนุ่นเนชนกด้วยว่าวันนี้ก็วันที่5เหมือนกัน
เรื่องของ แม่กับลูกไผ่
ตายแล้วตาย อะไร กัน
โอ้โห
ใครปลุกเขาขึ้นมานาน รำคาญใจ
ฮะ โผล่มากระซิบซะได้
ร้องให้จบร้องให้จบลิเกต้องร้องให้จบ
ไม่เป็นไรแม่มันดึกแล้วเดี๋ยวเขาจะหนาวสัก
โอ้ยไม่ต้อง
ไม่แม่เขาอยากฟังร้องให้จบด้วย
เนี่ย แม่คนดีที่หนึ่ง
นั่น
คือแม่ไม้
นั่นเห็นไหมล่ะ รับด้วย
ปลุกทำไม
เอ้า
ที่หนึ่ง
ช่วยโอนกันไวๆด้วยก่อนที่มันจะฆ่าเป็นวันที่6
อะดู ทวงอะดูทวงหน้าเวทีอะดูเนี่ย
อ้าว
และที่ทวงนี่บอกเขาไปด้วยค่าอะไรทวงอะบอกด้วยค่าอะไร
น้องนุ่นครับน้องนุ่น
ทวงหน้าเวทีนั่นน่ะ แม่ เดี๋ยวหนูค่อยกินหอยทอดตอนนี้หนูเคลียร์กัน
ตอนนี้เหตุการณ์ใหญ่เลยคุณแม่
เนี่ย เหตุการณ์ไม่ปกติแม่เอาหอยทอดมาให้ดูด้วยเนี่ย
แม่เขาหวังดีลูกกลัวหิว
คือที่ทวงนี้ท่านผู้ชม คือเดี๋ยวจะหาแม่ไหมเคี้ยวที่ทวงนี่คือทวงค่ารถห้องส้วมนะคะ
เติ้ล เขาทวงเนี่ยเขาทวงตั้งแต่ปีใหม่นะเขาเด็กที่เขาทวงหน้าเวทีนึกว่าเราอายไหมอ่ะถามไหมนะ
อ๋อ เออแล้ว
ถามแล้วเวลาทวงอ่ะ เราเคยให้ไหมอ่ะ
เออเขาเวลาทวงกี่ครั้งกี่ครั้งเขาเคยให้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยให้
แต่เขาก็ยังทวงอยู่เลยเนี่ย
ได้
งงไหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ต้อง แหม
วัน
มึงมองตากันเนี่ยมึนทั้งคู่เลยนะ แหมทำมึนทำมึน
ไม่ใช่ อันนี้ เดี๋ยวท่านไม่รู้ วันปีใหม่เราจัดกัน แล้วก็จัดกันเป็นไม่มันก็ไม่มีห้องน้ำใช่ไหมเล่าก็เลยเช่านี่ก็เขาบอกจะเช่ารถห้องน้ำไปก็ไปตั้ง สรุปแล้วไอ้คนที่เช่าไปไม่ได้ใช้เพราะเมาขี้เยี่ยวตรงนั้นเลย
อ้าว
ไอ้เดินกูจบเลย
จริงป่ะเนี่ย
กูยังไม่รู้รถห้องน้ำจอดตรงไหนแต่นั่นน่ะ
โถลูก
รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้อ่ะช่วยโอนกันด้วยดูไอ้กฤษดาทำหน้าดูดิพอกูทวงตังค์ดูทำหน้าดิ
ไม่เอาไม่จากแม่วันนี้
ไม่ต้องยุ่งกับกู
มึงเอาไม่ให้เขานั่นน่ะ
ยังไงซะจบงานนี้ก็ให้แม่เขาไปสัก20,000นะลูกนะเขาจะได้หยุดพูด
ตายแล้วตาย